หืม เฮ้ยเสียงอะไร ใครมาเสียงดังตั้งแต่กลางคืนเนี่ย อุ๊ยลืมไปเลยว่า เฮ้ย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 อย่าบอกนะว่ามีซอมบี้กินคนแล้ว เดี๋ยวต้องรีบปลุกเรียนแล้ว อะไรได้ยินหมดแล้ว ซอมบี้บุกเหรอ แล้วเธอนั่นแหละเป็นเธอเป็นนั่นแหละเป็นแวมไพร์หรือเปล่า ฉันอยู่ในห้องกับเธอฉันจะไปเป็นได้ไง ก็จริงอะนะ ว่าแต่แล้ว น่าจะเป็นพวกผู้หญิงคนอื่นนะ อาจจะเป็นผู้ชายก็ได้ใครจะเป็นรู้ โอ้ยก็ฉันถามเพื่อนฉันทั้งหมดแล้วว่า มีใครเป็นแวมไพร์ไหมเพื่อนฉันตอบไม่ คนเรามันก็โกหกได้เปล่า ก็จริงอะนะ ผมขอไปดูข้างล่างก่อนแล้วกัน ไปด้วยสิ แน่ใจนะข้างล่างมันไม่ปลอดภัย แน่ใจสิ ยังไงเราก็ต้องไปด้วยกัน โอเค โอเค ถ้าตายมาโทษกันไม่รู้เรื่องนะ โอเค ไปดูกันเลย ถามจริงอ่ะ พี่ผมไม่เชื่อพี่หรอก ถ้าไม่เชื่อหนูก็ต้องจงเป็นแวมไพร์ที่ฆ่าคนอื่นไปตลอดไปนะ ยกเว้นถ้าเพื่อนหนูจับได้น่ะโหไม่คิดเลยว่าเพื่อนจะทิ้ง เพื่อนเราจะเป็นคนแบบนี้อ่ะเฮ้ย เสียงดันจุนจ้านจริง นี่มันดึกแล้วนะ เขาจะมาวุ่นวายอะไรกันตอนนี้ฮะ ปกติตอนนี้เขาต้องนอนกันแล้วทำไมมาวุ่นวายกันเฮ้ยง่วง เฮ้ย ฮะ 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 ฮะศพเหรอ มีคนกัดเอลลี่ไปแล้ว ใครน่ะ ฉันว่าต้องเป็นใครสักคนแน่ ไลท์หรือเปล่า ฉันต้องไปดูแล้ว นี่นาย อะไรเหรอโรส อะไรเหรอ มีอะไรอยากถามฉัน ก็นายนั่นแหละฆ่าแอลลี่ใช่ไหม ฉันเปล่านะ ฉันไม่เชื่อแล้วเมื่อกี้ อันเมื่อกี้คืออะไร ฉันรู้ว่ามันมีศพ แต่ว่ามันไม่ใช่ฝีมือฉัน แล้วเป็นฝีมือใครล่ะทำไมเธออยู่ตรงนี้คนเดียวล่ะ ก็ฉันเห็นนี่นะฉันก็เลยไปสืบมาดู เอาเหรอ ขอโทษที่เข้าใจผิด แต่ว่าแต่ทำไมเคนทำหน้าตาแบบนั้น ผมไม่อยากฆ่าเพื่อนจริงๆนะ ฆ่าตัวตายเซ่ฮะ ฮะ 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 ไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยว่าคินจะเป็นคนอย่างนั้นน่ะ แต่ง่วงแล้วมาอาละวาดอะไรกันตอนกลางคืนเนี่ยมาอาละวาดตอนกลางวันก็ไม่ได้เหรอ เฮ้ย ฉันว่าฉันต้องมาทำจริงๆแหละฉันแอบเพื่อนลงมา ฉันต้องแอบแหละถ้าไม่แอบพวกนั้นคง เบอร์เดี๋ยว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 เบอร์รี่เธอจะไปไหนอ่ะ เอาล่ะฉันจะไปนะฮะ ฮะ เบอร์รี่แต่ตรงนั้นมันมี ปีศาจนะ เธอไม่คิดหรอว่าเธอจะไม่รอด ไม่หรอกฉันจะลองไปทักเขาแบบเป็นมิจฉาชีพดู โอ้โหแบบนั้นแหละยิ่งโดนเลยไม่เป็นไรหรอกฉันจะลองไปเอง ขอแอบฟังตรงนี้ก่อนแล้วกัน พี่ผมไม่ยอมฆ่าตัวตายหรอกถ้าคุณไม่ฆ่าตัวตายเพื่อนๆก็จะตกอยู่ในอันตรายของทุกคนนั่นแหละ ดูซิว่าจะตอบยังไงนะ ผมไม่อยากฆ่าเพื่อนแต่ผมก็ไม่อยากฆ่าตัวตายงั้นผมขอลองดูไปก่อนแล้วกันนะครับ เราไปดูก่อนก็ไม่ได้แปลว่าเพื่อนๆเธอจะปลอดภัยเสมอนะ น้อยแน่มาบอกให้เพื่อนฉันฆ่าตัวตายได้ไง มา นี่พี่คะ พี่คะยังไม่รู้เลยนะคะว่าเพื่อนหนูชื่อว่าอะไรแล้วพี่มีสิทธิ์อะไรคะมาพูดเหยียดหยามเพื่อนหนู โอ้ยเหมือนมิสาหน่อยด้วยแฮะ พี่ทำไมพี่ต้องพูดแบบนั้นใส่เพื่อนหนูด้วยอ่ะเพื่อนหนูขังเขาจะเป็นแวมไพร์แต่เขาไม่ได้แปลว่าเขาจะร้ายในทุกเรื่องนะ เฮ้ย คิดเหรอว่าแวมไพร์จะไม่ทำร้ายคนอ่ะ ยังไงแวมไพร์ก็ต้องทำร้ายอยู่ดีน่ะ เฮ้ยผมไม่อยู่แล้วใครจะอยู่ก็อยู่ไปแต่ผมไม่อยู่ในนี้แล้ว ไม่คิดหรอว่าเพื่อนเขาเสียใจน่ะพี่ยังไม่รู้จักใครดีเลยมาแกล้งทำแบบนี้ใส่คนอื่นได้ไงอ่ะพี่นี่มันร้ายชัดๆเลย <laughs> อุ๊ยอุ๊ยมีคนสวีทกันด้วยน่ะ หนูไม่ใช่คนที่มาสวีทกันแต่หนูคนที่มาห้ามนะทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะหนูเห็นทุกอย่างแล้วนะ เหรอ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  อุ๊ยเห็นจริงเหรอ อุ้ย พี่ขอโทษพี่แค่อยากทำให้เพื่อนมีคนตุยเฉยๆทำแบบนี้รู้ไหมว่ามันไม่ถูกต้องและอีกอย่างคือพี่ทำให้เพื่อนหนูกลับมาเป็นเหมือนเดิมแบบนี้นะถ้าพี่ไม่ยอมทำกลับมาเป็นเหมือนเดิมหนูจะโกรธมากและหนูจะเห่าใส่พี่แน่ นี่หนูเป็นอะไรฮะทำไมถึงพูดแบบนี้ฮะ เอาล่ะถ้าใครอยากรู้นะว่าเบอร์รี่เป็นอะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะทุกคนรักนะทุกคนนะคะบ๊ายบาย บายแต่วันหลังถ้าทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะถ้าอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆเลยรักทุกคนนะคะบ๊ายบาย บาย